สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้าน YouTube ครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 16 พฤษภาคม 2565 ตี 5:30 ครับมาพบกับท่านผู้ชมครับ ก็เงินผู้สูงอายุครับ จะมีการจ่ายเพิ่มพิเศษย้อนหลังให้ผู้สูงอายุ เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังจะมีการจ่ายเข้าบัตรให้อีก 4 ครั้งครับ จ่ายย้อนหลังให้ผู้สูงอายุนะครับ จ่ายวันไหนบ้างไปดูครับ สาเหตุที่บอกว่าจ่ายย้อนหลังก็เพราะว่าเงินรายการนี้มีการจ่ายช้าไปอยู่ 2 เดือนนะครับ เดี๋ยวช้ายังไงเดี๋ยวอธิบาย ผู้สูงอายุนะครับที่มีรายได้ 30,000 บาทขึ้นไปแต่ไม่เกิน100,000 บาทต่อปี จะได้เข้าบัตรเดือนละ 50 บาท พูดง่ายๆก็คือ ผู้ที่มีวงเงินรูดสินค้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกวันที่ 1 200 บาท จะได้เงินผู้สูงอายุเข้าบัตรเดือนละ 50 บาทนะครับ ส่วนผู้สูงอายุอีกกลุ่มเป็นผู้สูงอายุที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อปี หรือผู้มีวงเงินรูดสินค้าทุกวันที่ 1 300 บาทนั่นแหละครับ จะได้เงินผู้สูงอายุเดือนละ100ทีนี้ที่บอกว่ามีการจ่ายย้อนหลังก็เพราะว่า เขาจ่ายไปแล้วเมื่อ 23 เมษายน 65 นี่ ตกเบิก 5 เดือน ก็เป็นเงินของเดือนตุลา64 ถึงกุมภาพันธ์ 65 ก็เป็นการจ่ายย้อนหลัง จ่ายไปแล้วนะครับ 23 เมษายน แล้วก็เมื่อวานนี้ 15 พฤษภาก็จ่ายย้อนหลังอีก เพราะว่า เมื่อวันที่ 23 เมษายนเนี่ยเขาจ่ายถึงเดือนกุมภา พอวันที่ 15 พฤษภาปั๊บเมื่อวานนี้ครับ ก็จ่ายอีก 1 เดือนก็คือจ่าย 50 บาทกับจ่าย 100 บาทเข้าบัตรก็เป็นการจ่ายย้อนหลังของเดือนมีนา ที่บอกว่าย้อนหลังหมายความว่า วันที่ 15 พฤษภาเนี่ยถ้าไม่จ่ายย้อนหลังก็ต้องเป็นเงินผู้สูงอายุของเดือนพฤษภา แต่ว่านี่ยังเป็นเงินผู้สูงอายุของเดือนเมษาอยู่ ของเดือนมีนาอยู่ก็จึงเรียกว่าจ่ายย้อนหลัง สาเหตุที่เรียกว่าจ่ายย้อนหลังเพราะจ่ายช้าไป 2 เดือน ถ้าไม่ช้าก็คือ 15 พฤษภาเมื่อวานนี้ต้องเป็นการจ่ายเงินผู้สูงอายุของเดือนพฤษภานะครับ ก็จึงเรียกว่าการจ่ายย้อนหลัง ซึ่งการจ่ายย้อนหลังนี้ ยังเหลืออีก 4 ครั้งครับ ก็คือ ครั้งหน้า 15 มิถุนายนจะมีเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 50 บาท 100 บาทกดเงินสดได้นะครับ ก็เป็นการจ่ายย้อนหลังของเดือนเมษาเป็นเงินผู้สูงอายุของเดือนเมษายนนะครับ ต่อไป ครั้งที่ 1 แล้วนะครับ 15 มิถุนายนนี่ ครั้งที่ 2 ที่เหลือนี่ จ่าย 15 กรกฎาคม ก็เป็นเงินย้อนหลังผู้สูงอายุของเดือนพฤษภาครับครั้งที่ 3 ที่ยังจะมีการจ่ายอีกก็คือ 15 สิงหา จ่าย 50 บาท 100 บาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นการจ่ายย้อนหลังของเดือนมิถุนายนเป็นเงินผู้สูงอายุของเดือนมิถุนายน 15 กันยาก็จะจ่ายย้อนหลัง100 บาท 50 บาทเข้าบัตรเป็นของเดือนกรกฎาคมนะครับ หลังจากนั้นยังไม่ทราบว่าจะจ่ายอีกเมื่อไหร่เพราะขณะนี้กองทุนผู้สูงอายุ บอก จ่ายเท่านี้ก่อน ส่วนครั้งต่อๆไปอาจจะได้มีการหยุดพักการจ่ายไว้สักพัก พอกองทุนมีเงินค่อยมาจ่ายอีกเป็นอย่างนี้นะครับ กองทุนผู้สูงอายุนี่ไม่ใช่เงินงบประมาณนะครับเป็นเงินรายได้ของกองทุน ผู้สูงอายุแล้วเขามาเติมให้กับ ผู้สูงอายุผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ